สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะเสื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ทำให้พี่สาวก่อนเนาะ ของพี่อ้อยยังไม่ทำ ก็คือพี่อ้อยสั่ง ได้สีเดียวกันมานะคะ พี่สาวเลือกลายนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ชอบตาเยอะเนาะ พี่อ้อยก็ต้องเพิ่ม เพราะว่าจริงๆตัวนี้จะไม่มี ไม่มีตรงนี้นะคะ พี่อ้อยเพิ่มขึ้นมาเนาะ เพิ่มขึ้นมาให้พี่เขา เพราะว่าพี่เขาไม่ชอบว่ามันโปร่งเกินไป แต่สรุปแล้ว อุ๊ย <laughs> มันก็โปร่งเหมือนเดิม <laughs> ต้องใส่เสื้อซับนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อ ลูกไม้เนาะ ยังไงก็ต้องมีเสื้อซับ แขนนะคะ พี่อ้อยทำเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโปร่งแบบนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีเป็นดอก เป็นดอกนี้ เป็นดอกนี้นะคะ จะมาใส่ที่ชายแขน จะมาใส่ที่ชายแขน แล้วก็จะแก้ไขคอนะคะ เพราะว่า พี่สาวต้องการเป็นคอบัวนะคะ คอบัวซึ่งติดกระดุม แต่อันนี้นะคะ พี่ว่ายังไม่ยังไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยวจะต้องมาแก้ไขตรงช่วงนี้อีก เพราะว่าเราต้องใส่ปกนะคะ ต้องใส่ปก สร้างใส่ปกเป็นแบบปกคอบัวนะคะ เดี๋ยวจะแก้ไขส่วนนี้ ส่วนนี้ นะคะ เก็บงานอีกนิดหน่อย แล้วก็ ต่อที่ตัว นะคะ ต่อที่ตัวก็จะเสร็จแล้ว ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่า ทำสวนด้วย <laughs> ก็ว่างก็จับนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่อ้อยให้ดูอีกทีนึงนะคะ คลิปนี้พี่อ้อยจะถ่ายแค่ สองครั้ง อ๋อ ไม่ใช่สองครั้ง เออใช่ <laughs> ถ่ายตอน ที่จริงอ่ะพี่อ้อยเริ่มตอนเริ่มทำดอกอ่ะพี่อ้อยไม่ได้ให้ดูเนาะว่าพี่อ้อยจะทำดอกแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงนะคะว่าจะโอเคไหมนะคะ เพราะว่าผ้าตัวเนี้ยเสื้อตัวนี้นะคะ เวลารีดนะคะ จะต้องรีดด้านใน รีดด้านในนะคะ เฉพาะไหมตัวนี้นะคะ จะไม่รีดด้านนอกนะคะ ถ้ารีดด้านนอกเขาจะไม่สวยนะคะ เราก็ต้องรีดแต่ด้านในเพื่อเก็บลายของเส้นด้ายไว้ พี่อ้อยเอามุ้ย พี่อ้อยเอาหุ่นมาด้วย เพราะว่าเราทำเสื้อเนาะ ถ้าไม่มีหุ่น ไม่มีหุ่นมาลองก็ ไม่รู้นะคะว่าออกมาแล้วลักษณะท่าทางจะเป็นยังไงนะ ก็เลยต้องเอาหุ่นมาด้วย เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ หุ่นตัวนี้เป็นหุ่นครึ่งตัวนะคะ สั่งมาตั้งแต่เริ่มทำเสื้อใหม่ๆ จะเห็นว่าไหมบางช่วงพี่อ้อยยังไม่ได้เก็บนะคะ จะมาไล่เก็บทีหลังนะ ก็ประมาณนี้เลย ข้างหลัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวพอพี่อ้อยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อยจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าออกมาแล้วรูปร่างหน้าตาจะประมาณไหนนะคะ พี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไปใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ